สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเรื่องจิตอาสาครับนักเรียนพอจะรู้ไหมว่าจิตอาสาเราเนี่ยต้องทำอะไรกันบ้างครับนักเรียนคนแรกเลยครับต้องทำอะไรบ้าง
ทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทน
ทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทนตบมือ แล้วคนที่สองนะครับ
ช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
ตบมือ คนที่สามนะครับ
ช่วยคุณครูซื้อของค่ะ
เก่งมากตบมือคนที่สี่ครับ
ทำความสะอาดโรงเรียน
เก่งมากครับคนสุดท้ายครับ เก่งมากๆเลยครับทั้งห้าคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่มีจิตอาสาพระราชทานดีแต่ว่าการเรียนเนี่ยถ้าจะอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ประสบความสำเร็จเดี๋ยวคุณครูจะพาไปปฏิบัติว่าการที่จะเป็นจิตอาสาที่ถูกต้องเนี่ยต้องปฏิบัติยังไงคน Are you ready? ครับ ครับ ลำดับแรกในการที่จะเป็นจิตอาสาคือเราต้องทำความดีด้วยการมีความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์วันนี้คุณครูพานักเรียนมาทำความเคารพแก่องค์พระมหากษัตริย์ของเรานักเรียนทุกคนเรียนพร้อมครับถวายความเคารพแก่องค์พระมหากษัตริย์ครับ ครับนักเรียนครับต่อไปเราทำความดีเรื่องอะไรของจิตอาสาครับ
เราจะช่วยกันเก็บขยะค่ะ
ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนักเรียนเก็บเลยมาเดี๋ยวครูช่วยเก็บด้วย
ใส่เลยครับใส่เลยครับใส่เลย
ครับเย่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 
จะได้สะอาดครับผม
ไปเราไปต่อขยะเยอะเห็นไหม
ไปครับ
ไปเลยครับท่าน เย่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  ท่านต่อไปทำความดีช่วยถอนหญ้าให้กับโรงเรียนนะครับมาช่วยกันเร็วมาช่วยคุณครูหน่อยเร็ว เราช่วยกันโรงเรียนเราตอนนี้หญ้าขึ้นเยอะเลยคุณครูว่าจะปล่อยวัวมากินสักหน่อยเนี่ยแต่วัวไม่ค่อยมีเอาพวกเราเนี่ยแหละมาช่วยกันถอนหญ้า
เดี๋ยวมาล้างรถให้ครูด้วยนะ
โอ้ยสุดยอดเลย
ช่วยกันหน่อยเร็วมาช่วยกันหน่อยคนเป็นลมค่ะคนเป็นลม
มาแล้วเจ้าหน้าที่มาแล้วมามามาคุณเป็นไรครับคุณเป็นไรครับ คุณเป็นไรครับเอามา หาน้ำหาน้ำ
ก่อนนะครับ
ก่อนนะครับก่อนครับก่อนครับ
อย่าดมอย่าดมอย่าดม
นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับนั่งก่อนครับ โอ้นี่ถ้าไม่ได้ลูกเสือจิตอาสาแย่เลย ครับนักเรียนที่รักครับ หลังจากที่เราได้ทำความดีแล้วพวกเราก็มีความสุขกัน แสดงว่านักเรียนทุกคนมีจิตอาสาที่ดีเยี่ยมมากเลย หลังจากที่คุณครูได้ลงไปดูการทำกิจกรรมของนักเรียน ถือว่านักเรียนประสบความสำเร็จแล้วเราขอแสดงความยินดีด้วยที่ประเทศไทยเราได้มีนักเรียนและได้มีเยาวชนที่ดี เพื่อดูแลประเทศของเราจำไว้นะลูกเนาะการที่คนเรานั้นเป็นจิตอาสาต้องไม่หวังสิ่งตอบแทน เหมือนอย่างเช่น องค์ในหลวงของเรานะครับ ที่คอยดูแลประเทศเราโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอ่ะนักเรียน เราทำความเคารพท่านกันดีกว่านะยืนมา อ่ะทุกคนเตรียมตัวถวายความเคารพ